สวัสดีครับ เราพามาฟังนะครับ เป็น dmax cap นะครับ ฟังเสียงกันครับ
แผลใจต้องรักษาด้วยคำว่าจบ เมื่อได้พบ ว่าคนของเรานอกใจ เจ็บครั้งเดียวดีกว่าจะเที่ยวร้องไห้ ก็เลยตั้งใจ เดินลงไปหาทาง แล้วพอกลับหลังหันก็พลันพบว่า เขาพอโทรหา ก็คิดซะจนน้ำซึม ปากบอกว่าพอ พอไปแต่ใจยังตรึง แค่ลองซ้อมลืมก็ยังต้องเหงาเจียนตาย หาทางจบก็พบแต่ความคิดถึง ซากความซึ้ง ผุดขึ้นมาดึงรั้งใจ ตรงนี้เคยอยู่ด้วยกัน ตรงนั้นปีก่อนเคยไป ที่ลี้ภัย จากความคิดถึงไม่มี หัวใจ ลบคำว่ารักไม่ ออก เจ็บจนช็อก ก็จบไม่ลงสักที จุดอ่อนของใจ มันคิดถึงได้ทุกที
โอเคนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ sub bass เป็น 12 นิ้ว Exarch Limited Edition นะครับ Power Amp ขับ sub เป็น Exarch นะครับ 1500.1 Power Amp ขับเสียงกลาง Rockford Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ เป็น D18 นะครับ รุ่นใหญ่ เสียงกลางคู่หน้านะครับ เป็น Rockford Fosgate นะครับ แบรนด์ชั้นนำจาก USA นะครับ แล้วก็คู่หลังเป็น D18 นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็เสียงแหลมในชุดเป็น Alpha Sonic นะครับ แล้วก็ คราวนี้ up step มาแหลมเป็นแหลม Orion นะครับ pre เป็นของ up step มาเป็นของ Exarch นะครับ Limited Edition ใส่ capa Maxwell แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ Boliden เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับ เสียงเน้นๆเลยครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เสียงแบบนี้หาฟังยากนะครับ ของแบบนี้ก็หาฟังยากเช่นเดียวกัน ใช้ของดีงานติดตั้งต้องดีด้วย และที่สำคัญคืองานปรับจูน นะครับ จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้างานปรับจูนนั้นไม่ดีพอต่อให้ใช้ของดียังไงก็ไม่ได้เสียงดีนะครับ ฉะนั้นใช้ของดี ติดตั้งต้องดี งานปรับจูนต้องเข้มข้นนะครับ ถึงจะได้ฟังเสียงของมันนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ